สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่ 28 ธันวาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ซึ่งถือว่าดวงชะตาจะเปลี่ยน บางเรื่องราวที่เข้ามานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสุดๆ แต่บางเรื่องราวที่เข้ามานั้นถือว่าจะต้องระมัดระวังเช่นกัน สวัสดีชาวราศีกรกฎ และก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงกับทุกๆท่านที่ได้กดถูกใจคลิป เพราะว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาจากนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนหรือในช่วงที่เราเรียกกันว่าช่วงสิ้นปี ดวงชะตาจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และก็ต้องถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายของปี 2566 เลยทีเดียว ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้ง ชาวราศีกรกฎก็จะพบเจอสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ซึ่งชาวราศีกรกฎนั้นจะมีเรื่องราวจะมีสตอรี่ที่แตกต่างจากทั้ง 12 ราศี และในช่วงเวลานี้ก็ใกล้ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนพุทธศักราชด้วยแล้ว เวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญ เป็นรอยต่อของปี เป็นรอยต่อของโชคชะตา ซึ่งดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีนั้น ในช่วงนี้ถือว่ามีความสำคัญ เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทั้ง 12 ราศี เรื่องราวที่พบเจอนั้นแต่ละราศีก็จะแตกต่างกันออกไป สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาอย่างแน่นอน อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในหลายๆเรื่องราว ส่วนในเรื่องที่จะเข้ามาเสริมในเรื่องที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็ถือว่าจะต้องมีบังเกิดเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอน แต่บางเรื่องบางสิ่งหรือบางอย่าง ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของชาวราศีกรกฎนั้นต้องระมัดระวังก็จะมีด้วยเช่นกัน แต่ในช่วงปลายปีนี้ ชาวราศีกรกฎก็ขอให้เน้นขอให้ย้ำ ให้ระวังปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ ความวู่วาม การด่วนการตัดสินใจ การควบคุมอารมณ์ต่างๆ และในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ ค่อนข้างที่จะพบเจอกับเจ้ากรรมนายเวร ที่จะเข้ามาก่อกวนเข้ามาสร้างปัญหา ให้ชาวราศีกรกฎต้องคิด ต้องแก้ไขกันบ่อยกว่าปกติ แต่ทุกอย่างก็จะไปในแนวทางของด้านอารมณ์เสียมากกว่า แต่ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้น ถือว่ามีดวงชะตาเรียกเงินเรียกทองในช่วงนี้ดีอย่างมาก หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเข้ามาเสริม หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของชาวราศีกรกฎ พบเจอกับเรื่องราวดีๆส่งท้ายปีนั้น ถือว่ามีหลากหลายเรื่องราวด้วยกัน สำหรับเรื่องราวดีๆที่ชาวราศีกรกฎจะพบเจอในช่วงปลายปีนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎเป็นอันดับที่หนึ่ง นั่นก็คือ ดวงชะตาด้านโชคลาภ ซึ่งถือว่าที่ผ่านมานั้นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งปีหลัง ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎอยู่ในกราฟที่ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงปลายปีนี้ต้องบอกเลยว่าอะไรก็มาฉุดไม่อยู่มารั้งไม่ได้สำหรับดวงชะตาด้านโชคลาภของชาวราศีกรกฎ ก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่า ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ดาวใหญ่หลายดวงให้การอุปถัมภ์ดาวใหญ่หลายดวงโคจรหนุนดวงชะตา และยิ่งเป็นช่วงรอยต่อของปีเป็นช่วงสิ้นปี ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัว ไม่ว่าจะทิศทั้ง8ทิศ ก็ค่อนข้างที่จะอุปถัมภ์ค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับชาวราศีกรกฎเป็นอย่างมาก ชาวราศีกรกฎ จะได้โชคลาภจากสิ่งที่อยู่รอบตัว สิ่งแรกนั้นก็คือข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้เป็นประจำ ของใช้ที่ใช้อยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นรถรายานพาหนะต่างๆ หรือแม้แต่เลขประจำตัวเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง ทุกอย่างสามารถดลบันดาลทำให้ชาวราศีกรกฎพบเจอกับโชคลาภได้ และโชคลาภที่ชาวราศีกรกฎหนียังไงก็หนีไม่พ้น หลบยังไงก็หลบไม่ได้นั่นก็คือ ชาวราศีกรกฎจะได้โชคลาภจากลูกๆและหลาน จะได้โชคลาภจากคนในครอบครัว คนใกล้ชิด ซึ่งจะเป็นการชี้นำชี้แนะหรือบอกใบ้ ก็เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎก็ต้องไขปริศนาทางด้านโชคลาภแต่ละคนจะมีโชคลาภไม่เหมือนกันมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาที่ทำกันมา แต่ชาวราศีกรกฎในช่วงปลายปีนี้ ถือว่าดวงชะตาเรียกเงินเรียกทองอย่างมาก เรื่องที่สองที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในช่วงปลายปีนี้ ก็คือชาวราศีกรกฎ จะได้ของใหญ่จะได้ทรัพย์สินของมีค่าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ชาวราศีกรกฎในอดีตก็เคยอาจจะติดป้ายประกาศขายสินค้าบางอย่าง ต้องการที่จะเปลี่ยนสินค้าสิ่งของบางชนิด ในอดีตก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคต่างๆทำให้ต้องติดขัดทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนได้ แต่ช่วงชะตาในจังหวะถัดจากนี้ไป จังหวะชีวิตโอกาสต่างๆค่อนข้างที่จะลงตัว หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างจะอยู่ในฟากในฝั่งของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์สูงเลยทีเดียวที่จะได้เปลี่ยนมือ เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนสิ่งของ สิ่งใดที่ตั้งใจเปลี่ยนมือ สิ่งของใดที่ตั้งใจจะขายต้องการปิดการขาย มีเกณฑ์มีแนวโน้มในช่วงปลายปีนี้ มีเกณฑ์ที่จะสมปรารถนา ก็เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎก็เหมือนกับเป็นการยกภูเขาออกจากอก ชาวราศีกรกฎก็จะได้เงินทองเข้ามาใช้จ่ายจุนเจือภายในครอบครัว ก็เรียกได้ว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีกรกฎ และเรื่องที่3ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์จะได้กัลยาณมิตรกลับคืนมา ในครั้งอดีตชาวราศีกรกฎอาจจะต้องแยกทางจากเพื่อนด้วยความจำเป็นต่างๆนานาหรือแม้แต่การผิดใจการเสียคอกับเพื่อนรักบางคนในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์บางอย่างมีความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะดึงให้เพื่อนให้กัลยาณมิตรนั้นกลับมาพบมาเจอกันด้วยความเต็มใจก็ตามหรือด้วยความไม่เต็มใจก็ตาม ส่วนในด้านของการเต็มใจนั้นก็เป็นการเข้ามาขอโทษเข้ามาคุยกันซึ่งหน้าซึ่งตาก็เรียกได้ว่าจะมีการให้อภัยเห็นอกเห็นใจกัน ชาวราศีกรกฎก็จะได้กัลยาณมิตรกลับคืนมา ส่วนในความไม่ตั้งใจนั้นก็อาจจะเป็นหน้าที่การงานหรือความจำเป็นในการใช้ชีวิต ที่จะต้องเวียนบรรจบกลับมาพบเจอกัน จึงทำให้ชาวราศีกรกฎหลีกไม่ได้หนีไม่พ้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องหันหน้าเข้าหากันถ้อยทีถ้อยอาศัย ปรับความเข้าใจพูดคุยหรือฟื้นความสัมพันธ์ก็เรียกได้ว่าในช่วงปลายปีนี้ชาวราศีกรกฎจะได้กัลยาณมิตรที่สูญหายกลับคืนมา สำหรับเรื่องราวที่ชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังในช่วงปลายปี ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพ หากชาวราศีกรกฎมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆด้วยความจำเป็นด้านการงานหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ชาวราศีกรกฎเข้าไปอยู่ในชุมชนแออัด อยู่ในจุดที่มีผู้คนมากมาย ชาวราศีกรกฎต้องระวังโรคระบาดที่มาในช่วงฤดูกาลต่างๆหรือโรคระบาดที่อยู่ในชุมชนนั้นๆ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวัง สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำงานอยู่ในจุดที่เสี่ยงอยู่ในจุดที่อันตรายไม่ว่าทำงานกลางแจ้งหรือในที่สูงก็ขอให้ชาวราศีกรกฎ ใช้อุปกรณ์ safety ในการทำงานทุกครั้งระวังการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการทำงานและต้องระวังของมีคมต่างๆจะทำให้ชาวราศีกรกฎบาดเจ็บได้ หรือแม้แต่สถานที่รกร้างสถานที่ที่มีหญ้ารกทึบ ชาวราศีกรกฎควรที่จะหลีกเลี่ยงและไม่ควรสัญจรในเส้นทางลักษณะแบบนั้นเพราะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ชาวราศีกรกฎจะพบเจอกับสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอนซึ่งอาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎได้รับบาดเจ็บได้ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎระวังปัญหาด้านสุขภาพหรืออะไรก็ตามที่จะมาทำให้ร่างกายนั้นบาดเจ็บ และเรื่องที่สองที่ชาวราศีกรกฎจะต้องระวังนั้นก็คือในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาก็มีทั้งคนที่จริงใจและคนที่หวังเข้ามาในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆก็ขอให้ชาวราศีกรกฎระวังการถูกหลอกการถูกชักชวนต่างๆในช่วงนี้จะเป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีกรกฎเสียเงินเสียทองหรือเสียเงินก้อนได้ในช่วงนี้หากมีการชักชวนหว่านล้อมในการลงทุนในการร่วมหุ้นทำธุรกิจต่างๆ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ให้เข้าใจหากจุดไหนไม่เข้าใจก็ขอให้ปรึกษาคนที่มีความรู้ในด้านนั้นๆ และควรที่จะปรึกษาคนในครอบครัวไม่ควรที่จะคิดเองตัดสินใจเองเพียงลำพังในช่วงนี้ เพราะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ชาวราศีกรกฎจะเสียเปรียบในข้อสัญญาต่างๆได้ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎใช้ความรอบคอบอย่าใช้ความรีบร้อนด่วนตัดสินใจเด็ดขาดเพราะผลที่ได้จะไม่คุ้มกับผลที่เสีย และในช่วงปลายปีชาวราศีกรกฎก็ควรที่จะทำการเสริมดวงชะตา การเสริมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นเรื่องแรกนั้นก็คือชาวราศีกรกฎ ควรที่จะทำบุญตักบาตรให้เป็นประจำ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและดวงชะตา ข้อที่ 2 ทุกครั้งที่ชาวราศีกรกฎทำบุญตักบาตร ชาวราศีกรกฎต้องกรวดน้ำแผ่เมตตา ซึ่งข้อนี้ถือว่าเน้นย้ำอย่างมากการกรวดน้ำแผ่เมตตาให้บรรพบุรุษทั้งหลาย หรือแม้แต่กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรก็ถือว่าเป็นการขอขมาซึ่งกันและกัน เจ้ากรรมนายเวรจะได้ลดละความโกรธลดละความอาฆาตพยาบาท จะได้เปิดทางให้ชาวราศีกรกฎมีเส้นทางการใช้ชีวิตที่ราบรื่น มีเส้นทางในการทำมาหากินที่ไร้อุปสรรค และข้อที่ 3 ชาวราศีกรกฎควรที่จะทำทาน ซึ่งการทำทานนั้น ชาวราศีกรกฎควรที่จะทำทานด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือคืนชีวิตสู่ธรรมชาติ ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล และเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเอง และในความเชื่อในทางกลับกัน การทำทานด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาคืนชีวิตสู่ธรรมชาตินั้น ก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมไปในตัวด้วย อาการไม่สบาย อาการเจ็บหัวปวดท้อง ที่ไม่รู้สาเหตุที่ไม่มีที่มาที่ไป การทำทานด้วยการคืนชีวิตสู่ธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรม อาการเหล่านั้นก็จะบรรเทาทุเลาหรือแม้แต่จางหายได้เช่นกัน ซึ่งการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงปลายปี หรือในช่วงปลายเดือนธันวาคมนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ก่อนจบคลิปก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตส่งท้ายปีเก่าก็ขอให้รวย ต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้รวยให้เฮงๆยิ่งขึ้นไป คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองสมปรารถนาในสิ่งที่ดีกันทุกท่านครับ และชาวราศีกรกฎท่านใดที่พร้อมจะรับความร่ำรวย พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่ดี ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์คำว่า หันซ้ายก็เจอเงินหันขวาก็เจอทอง เงินทองกองอยู่ตรงหน้าดวงชะตารวยเหนือใคร เพียงเท่านี้เพื่อให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นเปิดรับพลังงานดีๆผูกกับพลังงานดีๆที่กำลังรอคอยการเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎ ขอให้ชาวราศีกรกฎร่ำรวยเฮงๆตลอดไป และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ